เกิดเหตุด่วนค่ะ สิงโตในสวนสัตว์ดังย่านกทมนะคะ รุมขย้ำเจ้าหน้าที่นาน 15 นาที นักท่องเที่ยวช็อกมากพยายามบีบแตรไล่แล้วแต่ไม่สามารถช่วยได้ค่ะ วันนี้นะคะ 10 กันยายน 2568 อาจารย์หมอธวัชชัย อดีตอาจารย์และแพทย์ศัลยกรรมโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าเปิดเผยว่า เมื่อเวลาประมาณ 11 นาฬิกาของวันนี้เกิดเหตุสิงโตในสวนสัตว์ดังย่านกทมทำร้ายเจ้าหน้าที่ของสวนสัตว์ขณะที่เจ้าหน้าที่เดินลงมาจากรถ ซึ่งก่อนเกิดเหตุนะคะ เจ้าหน้าที่ได้ลงมาจากรถแล้วหันหลัง จากนั้นสิงโตตัวดังกล่าวอยู่ห่างออกไปประมาณ 10 เมตร แล้วค่อยๆเดินเข้ามาตะครุบเจ้าหน้าที่จากทางด้านหลัง ก่อนจะลากลงไปกับพื้น แล้วค่อยๆกัดร่างของเจ้าหน้าที่ จากนั้นสิงโตอีก 3-4 ตัวได้เข้ามารุมทำร้าย และกัดร่างเจ้าหน้าที่ จนบาดเจ็บสาหัส ซึ่งขณะเกิดเหตุนะมีนักท่องเที่ยวกำลังเข้ามาชมอยู่ในสวนสัตว์เป็นจำนวนมาก ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ โดยคนที่เห็นเหตุการณ์พยายามช่วยเหลือด้วยการบีบแตรและตะโกนขอความช่วยเหลือเพื่อให้สิงโตออกจากเจ้าหน้าที่นะคะ คนเห็นเหตุการณ์เยอะมากแต่ไม่รู้จะช่วยยังไง มีการบีบแตรรถของนักท่องเที่ยวเองพร้อมทั้งตะโกนขอความช่วยเหลือ ครั้งแรกเข้าใจว่าคุ้นเคยกับเจ้าหน้าที่ เพราะคนที่โดนกัดอาจจะเป็นคนที่เลี้ยงสิงโตมาทำให้คิดได้ว่าสิงโตจะเข้าไปก่อน จึงไม่มีใครเข้าไปบริเวณตรงนั้น ซึ่งสิงโตรุมกัดอยู่ประมาณ 15 นาที ล่าสุดนะคะ ผู้สื่อข่าวได้รายงานว่าเจ้าหน้าที่สวนสัตว์ได้เข้าให้การช่วยเหลือและนำตัวเจ้าหน้าที่ส่งโรงพยาบาล เบื้องต้นทราบว่าเจ้าหน้าที่รายดังกล่าวเสียชีวิตแล้ว ทางเรานะคะล้อมวงเล่าข่าวขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ